วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อ ลักษณะแปลกๆของคนอวดฉลาด การอวดฉลาดมักเป็นพฤติกรรมที่คนแสดงออกเพื่อให้ผู้อื่นมองว่าตนเองมีความสามารถมีความรู้และเหนือกว่าผู้อื่น แต่ในหลายๆ ครั้งการอวดฉลาดอาจสะท้อนถึงความไม่มั่นคงในตนเอง และการพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองต่อไปนี้คือลักษณะแปลกๆที่พบในคนอวดฉลาด หนึ่ง พยายามอธิบายเรื่องง่ายๆให้ซับซ้อน คนที่อวดฉลาดมักจะชอบนำเสนอข้อมูลที่ซับซ้อน หรือใช้คำศัพท์ที่ยากเกินจำเป็นเพื่อให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรื่องนั้นมีความซับซ้อน และตนเองเป็นคนเดียวที่เข้าใจ แต่ในความเป็นจริงหลายครั้งสิ่งที่อธิบายสามารถพูดให้เข้าใจง่ายๆได้ ตัวอย่าง คนอวดฉลาดอาจใช้คำศัพท์วิชาการมากมาย เช่น สหสัมพันธ์ พหุคูณเชิงเส้น แทนที่จะพูดว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรสองตัว สอง ชอบแย้งคนอื่นแม้ว่าจะไม่มีเหตุผลที่ถูกต้อง คนอวดฉลาดมักชอบเถียงหรือแย้งในสิ่งที่คนอื่นพูดแม้ว่าสิ่งที่คนอื่นพูดจะถูกต้องก็ตามพวกเขาอาจมองว่าเป็นโอกาสที่จะได้แสดงความรู้ของตัวเองหรือพยายามทำให้ผู้อื่นเห็นว่าตนมีความรู้ที่ลึกซึ้งกว่า ตัวอย่าง หากมีคนพูดถึงข้อมูลที่ถูกต้องคนอวดฉลาดอาจจะพยายามหาจุดผิดเล็กๆน้อยๆในการสนทนาเพียงเพื่อจะได้แสดงความเห็นขัดแย้ง สาม พยายามเป็นคนที่รู้ทุกเรื่อง คนอวดฉลาดมักจะพยายามแสดงว่าตนเองรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งในเรื่องที่ตนเองไม่มีความรู้พวกเขามักจะพยายามพูดในสิ่งที่ฟังดูน่าเชื่อถือ แต่ในหลายครั้งการแสดงออกแบบนี้กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตัวเขาเองไม่จริงใจ ตัวอย่าง หากมีการพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อใหม่ๆ คนอวดฉลาดอาจจะพูดแทรกกลางว่า อ๋อผมรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แม้จริงๆเขาเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก สี่ ชอบเรียกความสนใจด้วยการพูดถึงตัวเอง การพูดถึงความสำเร็จ หรือประสบการณ์ของตนเองเป็นเรื่องธรรมดาแต่คนอวดฉลาดมักจะชอบพูดถึงตัวเองเสมอในทุกๆโอกาสเพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้อื่น ตัวอย่าง หากกลุ่มเพื่อนพูดถึงประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวคนอวดฉลาดอาจจะพูดแทรกด้วยเรื่องราวการเดินทางของตัวเองในแบบที่พยายามจะเหนือกว่าคนอื่นๆ ห้า มีท่าทีเหยียดหยามต่อคนที่ไม่รู้ คนอวดฉลาดมักจะมีท่าทีที่ดูถูกหรือเหยียดหยามคนที่มีความรู้ไม่เท่ากับพวกเขา ซึ่งเป็นการทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดีและลดทอนความน่าเชื่อถือของตนเอง ตัวอย่าง เมื่อมีคนถามคำถามหรือแสดงความสงสัยคนอวดฉลาดอาจจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงหรือท่าทางที่แสดงถึงความไม่พอใจหรือกล่าวว่าแค่นี้ไม่รู้เหรอ หก ชอบสร้างภาพลักษณ์ว่าตนเองสำคัญ คนอวดฉลาดมักจะพยายามทำให้ตัวเองดูมีความสำคัญมากกว่าที่เป็นจริง พวกเขามักจะพูดถึงบทบาทหรือหน้าที่ของตนเองในลักษณะที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่มีความสำคัญสูง ตัวอย่าง ในการประชุมคนอวดฉลาดอาจพูดถึงงานหรือโปรเจกต์ของตนเองอย่างยืดยาวเกินจำเป็นทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับหัวข้อหลักของการประชุม เจ็ด ไม่ยอมรับว่าตนเองไม่รู้ เมื่อถูกท้าทาย หรือถูกถามในเรื่องที่พวกเขาไม่รู้คนอวดฉลาดมักจะพยายามหลีกเลี่ยงการยอมรับว่าตนเองไม่รู้เรื่องนั้นๆ โดยอาจหันไปพูดถึงเรื่องอื่น หรือพยายามตอบในลักษณะที่ทำให้ดูเหมือนว่าตนมีความรู้ ตัวอย่าง หากถูกถามคำถามที่ตนเองไม่รู้คนอวดฉลาดอาจจะตอบว่ามันซับซ้อนมากนะต้องไปศึกษาลึกๆอีก แปด ใช้ข้อมูลที่ผิดเพราะคิดว่าคนอื่นไม่รู้ ในบางครั้งคนอวดฉลาดอาจจะใช้ข้อมูลที่ผิด หรือบิดเบือนเพื่อสร้างความรู้สึกว่าตนเองมีความรู้มากกว่าผู้อื่น โดยคิดว่าคนอื่นอาจไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ ตัวอย่าง คนอวดฉลาดอ้างข้อมูลทางสถิติที่ไม่มีแหล่งอ้างอิง เพื่อสนับสนุนความคิดเห็นของตนเอง เก้า ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่มั่นใจในตนเอง การที่คนอวดฉลาดพยายามแสดงความเหนือกว่ามัก จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง และอาจทำให้รู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอ ตัวอย่าง หากมีคนแสดงความเห็นคนอวดฉลาดอาจจะแย้งโดยใช้คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าความเห็นของพวกเขาไม่มีค่า การอวดฉลาดไม่ใช่การแสดงถึงความฉลาดอย่างแท้จริง ตรงกันข้ามมันสะท้อนถึงความไม่มั่นคงในตนเอง และความพยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีคนที่มีความรู้และประสบการณ์อย่างแท้จริงมักจะแสดงออกด้วยความนอบน้อมและยินดีที่จะแบ่งปันความรู้กับผู้อื่น โดยไม่ต้องพยายามยกระดับตัวเองเหนือใครละ